น่ารักเกินต้าน แพทตี้ อังศุมาลิน เซลฟี่หน้ากระจกอวดโมเมนต์แซ่บกรุบกริบก่อนลงอ่าง “แดน วรเวช” เห็นแล้วรีบเมนอย่างไวจนแฟนๆแห่แซวสนั่น อวดโมเมนต์ดีต่อใจมาให้หนุ่มๆใจละลายกันถ้วนหน้าอีกแล้วสำหรับนางเอกสาวหน้าเด็กอย่าง “แพทตี้ องศุมาลิน” ภรรยาคนสวยของนักร้องนักแสดงหนุ่ม “แดน วรเวช” ที่ล่าสุดวันที่ 23 สิงหาคม 2566 สาวเจ้าก็ได้โพสต์ภาพจากมุมในห้องน้ำมากอบโกยคอมเมนต์จากแฟนๆ โก้ วศิน เสิร์ฟของฝากจากหัวหินหุ่นล่ำขาวจั๊วเต็มตา เบ้นปุญญาพร โชว์มุมหวานอยู่ดีๆก็มีชาวเน็ตเตือนอวดเยอะระวังโดนคนอื่นงับ เป็นเอ็นดู ออมสุชา เผยคลิปอุ้ม น้องทีล่า เกรงจนทำได้ไม่ดีโดยงานนี้ แพทตี้ ก็ได้เซลฟี่อวดความสวยแซ่บแบบกรุบกริบชวนโอ้โหในห้องน้ำลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกนั่นว่าได้ฤกษ์ลงอ่าง ท่ามกลางเหล่าแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารัก พร้อมกับสาดอีโมจิหัวใจให้รัวๆขณะที่ทางด้าน “แดน วรเวช” ที่เห็น damage ความน่ารักเกินต้านของภรรยาสุดที่รัก ก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์โหมดอ้อนเบาๆ ว่าลงด้วยได้ไหมเสียงพับพีทำเอาเหล่าแฟนๆที่ผ่านมาเห็นต่างกดไลค์และคอมเมนต์แซวสนั่นเลยทีเดียว